โอเคนะวันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมทางนี้เป็น
ชัก ชักว่าว
ใช่ครับเราจะมาชักว่าวกัน
เอ้ย
เราจะมาจากว่าวอะนะ
ไม่ใช่อย่าอย่าอย่าเสกไฟดิจอพี่มันเอฟ
ตายเลย
ชักว่าว
เฟกต์อลังการอยู่ด้วย โอ้ยใครมาต่อยพี่เนี่ย โอเคนะ
ต้องเปิดงานเปิดงาน
แม่ขอสไลด์หนึ่งบอกแม่
ตอนนี้ โอเค
เอาให้เอ็มสี่มาไหมอะ
เราจะดูว่าใครจะเป็นคนรอดคนสุดท้าย
อะไรอ่ะเฮ้ยทำไมได้เอ็มว่ะไม่เอาเอ็
เฮ้ย
เฮ้ยเอ็ม
มดิ
ยิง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 
สี่ เหรอ อ้าวชิบหาย ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนเป็นกิจกรรม เอ็ม สี่ แทนเลย ถ่ายรูป
เล่นยิงเลย
มา
First, let me take a selfie.
อะไรน้อยกูขอยิงก่อน
โอเคมา selfie มา selfie โอ้โหเฮ้ย selfie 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 หันหน้ามา สามสองหนึ่ง
First, let me take a selfie.
โอ้ยตายแล้ว
แชะ <laughs> เดี๋ยวไล่เซลฟี่ก่อน
พี่แม็กถ้าตายโคตรเท่เลย
ใครรอดชีวิตเดี๋ยวพี่เป็น selfie ด้วย ตอนนี้เราเอาอู้อู้นี่ใครตาย
ไหนบอกสไนวะ
เฮ้ย selfie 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 สามสองหนึ่ง
พี่แม็กอุ้ย
เซลฟี่
First, let me take a selfie.
โอ้โหนี่ครับเป็นท่าที่เท่มาก
จุ๊บ
พี่แม็กบอกเขาอย่ายิงดีพี่แม็ก
ดูดีดูดี
แม็กรอรอเพื่อน
เอานี่ตายหมดแล้วเนี่ย
แม็กกิดอาวุธก่อนพี่แม็กแม็กกิดอาวุธโอ้ยเนาะ
ตายหมดแล้วเหรอ ตายหมดแล้วเหรอเนี่ยโอ้เชิด
ตายหมดแล้ว
ดีดิดีอย่างงี้เฮ้ยเนี่ยรอดอยู่เนี่ยรอดสองคนแล้วตอนนี้
ยิงยิง
โอ้นี่เป็นศึกดวลโอ้นี่ selfie สามสองหนึ่งแชะ
First, let me take a selfie.
โอ้นี่ selfie กับคนตายด้วยมาสำหรับผู้ชนะมา <laughs> เดี๋ยวอยู่เฉยเอ้าเฮ้ยนี่มัน รอดอีกคนนึงนี่หว่า เฮ้ยพี่ลืมปิดกิจกรรมนี่หว่าเออว่ะพี่ลืมปิดกิจกรรมลืมไปเลย
พี่แม็ก
เฟลเฟลถ่ายใหม่ถ่ายใหม่
fail เลยอย่างงี้ fail เลยอย่างงี้ <laughs>
พี่แม็กเฮ้ย
ถ่ายใหม่เลย
แม็กบอกอียึดปืนก่อนดี
โอ้ shit โอ้ shit ถึงว่าทำไมถึงให้เอาปืนให้โอ้ที่แท้ก็กดเข้ามาทีหลัง
จะตาย
โอเคตอนนี้
อย่าเอาปืนให้เดตายเลยสาระโอ้ยอย่ายิง
เฮ้ยยังมีคนมีปืนอีกแล้วเนี่ย
แต่ยึดปืนให้หมด
มันโปรมันโปรแบนแบน
โอเคโอเค เดี๋ยวถ่ายใหม่
แบนเลย
สามสองหนึ่งแชะ
First, let me take a selfie.
โอ้โห
โอ้ชักว่าวโอ้เชด
เป็นรูปที่สวยงามโอเคเดี๋ยวเราจะแจกปืนให้ทุกคน
พี่แม็กมันโชกว่ะให้แม็กโอ้ยตายเถอะซ่า
โอเคโอเคไม่เป็นไร
แม็กขอ Deagle หน่อยอยากเล่น Deagle อ่ะ
เกินใช่ไหม
ได้แม็กผมอยากเล่น
สไนดี
เกินเลยจัดไป
เล่นดิเล่นไปเลย
เออตามคำขอขอบ
ไปเลยจัดไป
ครับ
ใครรอดเป็นคนสุดท้ายนะ
เอ้ย
รับรางวัลไปเลยสิบ point
จะยิงโอ้เชด พี่แม็กปืนไหน
เฮ้ยตีลังกาว่ะ
โอเค ตอนนี้เราจะมาดูว่าใครกันเนี่ยที่จะเป็นเทพเจ้าของปืน Deagle นะเราจะมาดูกันว่าใครจะรอดเป็นคนสุดท้ายในแม
เชด
เอ้ยอย่าพึ่งใจเย็น
ตช์นี้ สำหรับแมตช์นี้แล้วคนก็ตายไปเกือบครึ่งแล้ว
โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยอย่ายิงดิโอ้โห
มาตามมา
แม็กผมตายเลย
โอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่มันนี่มันพันธมิตรกันน่ะมันไม่ยอมยิงกันน่ะโอ้ shit โอ้ shit
ขึ้นรถคันนี้มาขึ้นรถคันนี้ใครที่อยู่ข้าง
โอ้โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นโอ้
จะพาขับรถ มีโอร้อยยี่สิบห้าพี่แม็กผมลงรถ
ตอนนี้เรากำลังเอ่อเรียกได้ว่าปลอมตัวปลอมตัวเป็นตู้น้ำ
มีโอร้อยยี่สิบห้าเนี่ยพี่แม็ก
ตอนนี้ไม่มีใครที่สามารถที่จะ เฮ้ยให้รู้ได้ไงวะเนี่ยโอ้ยาดิโอ้โหตายห้าแล้วเนี่ยนะตู้น้ำตรงนี้มันก็ไม่ผิดปกติเนี่ยมันก็แมทมันก็เข้ากันดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหนี่มันมีโอนี่โอ้โหพาหมอบซะด้วย
เอาออกดิ
มาแล้ว
พาหมอบ
เฮ้ย รอดยังรอดคนสุดท้ายยังโอ้นี่
ยาวชื่อ
ได้ผู้ชนะมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังยัง
ยังยังเหลืออยู่เหรอยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่อ้าว
เอ้ย
ฆ่าสามสี่ตัวติดอะ
อ้าวตายเหรอจบเลยใช่ไหมเนี่ย
จบ ไปเหลือแต่พันธมิตร
อ้าว เหลือสองคนฆ่ากันให้หมดดิฆ่ากันให้หมด
เหลือสามเหลือสาม
เฮ้ยเอาจะฆ่าเลยเหรอ
ฆ่ากันเลยฆ่าเลยจะดูว่าใครเป็นคนชนะไง มามา
ห้องไอ้เหี้ย
ฆ่าดิฆ่าดิเร็วฆ่ากันเลยทรยศกัน
ทรยศด้วยนะ
ทรยศกันเอาดิเร็วเดี๋ยวให้รางวัล ห้าพัน point สำหรับคนที่ชนะในแมตช์นี้นะ
พี่แม็กพี่แม็ก
หารสามหาร
เสื้อของ
ลองแบบเป็น
สาม
ผมมันไม่
แก้เป็นแก้รถใน
ไม่ไม่หารสามฆ่ากันดิลูก
ตี
ถังได้ไหม
ฆ่ากัน
แก้รถในถัง
อ้าวอย่างงี้ไม่ได้สักคนเลยอย่างงี้ไม่ได้สักคนอย่างงี้อด point อด point หมดเลยพันธมิตร
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้เชิดโอ้เชิด
อ่ะ เปลี่ยนชื่อเลย
คัด เมื่อกี้นี่โดนคนฆ่าตายนะกิจกรรม
พี่แม็กทำกิจกรรมแข่งรถดิ
Deagle เนี่ยมีคนชนะสามคนนะแต่ว่ามันไม่ยอมฆ่ากันเองมันฆ่าพี่ตาย ไป จบคลิปดีกว่าโอ้เชิด